โอ้โห
ทำไมไม่ไม่ชอบซาวเหรอ
ชอบชอบ
ทำไมอ่ะ
ดีเลย
ทำไมหัวเราะง่ายจังเลยเนี่ยฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
มาเป็นพิธีกรรับเชิญแทนนะครับ
แทนใครอะแทนใครก่อน
แทนพี่โอ๊ต
ไม่ตอนนี้แทนใครอยู่
แทนพี่โบครับ
สัตว์คอมเมนต์แรกมาแล้วนะไอ้เฮียแมวอูได้ไหมอะแมวอูได้ไหมอะ แล้วแต่นะ
ใช่ตั้งแต่แบบเขาเปิดเสรีพี่โบก็มาช้าทันที
โอ้ยไม่ต้องเปิดเสรีพี่โบมาช้าหรอกไอ้นั่งนั่งอยู่ข้างในก็ใช่ว่าจะดี ไอ้สัตว์นั่งเยิ้มแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ใส่แว่นดำเท่าไหร่เหรอสบายฮะ
เอ้าแล้วมึงไปถามนี้คนก็รู้แบบคนไหนเหี้ย ไอ้อาร์ตมึงพูดลอยๆไปดิ
อ๋อเหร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 อถามได้ลอยถามทั้งวงหน่อยทั้งวงอะไรอูจะเข้าอะไรจะเข้าอะไร
ก่อนที่จะมาเป็น Yes'Sir Days เนี่ยครับกี่ปีแล้ว
มึงเข้าเลย
เร็วไปดึงเวลาพี่โบก่อน
ตื่นเต้นไง
ไอ้เหี้ยแล้วมึงใส่อย่างเงี้ยเหมือนมึงตอนอยู่เวิร์กพอยต์นะ
เออ
ถอด ถอด
เอออูจะเข้าไงอูเข้าเลยเอาเลยเอาเอามา
อ่าถามว่าวง Yes'Sir Days เนี่ย
มึงไม่เอา
แนะนำก่อน เขาวงอะไรชื่อ
ใครมาบ้างไอ้เหี้ย
อ๋อ อ่ะพี่พี่แนะนำตัวหน่อยครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
วงอะไรกับวงวันที่เจอกับวงอะไร
วันนี้ยินดีต้อนรับนะครับวง Yes'Sir Days
เออ
เอาก่อนเลยครับ
บอมกีตาร์นะครับ
บอมกีตาร์
ครับผม
สวัสดีครับอัดครับ
อาร์ตครับตีกลองครับผม
อ่าอาร์ตไลม์ตองนะครับ
อะไรตอง
อาร์ตไลม์
ครับเล่นเบสครับ
ตูนเล่นเบสมึงเคลียร์เลยว่าคนที่เขาเข้ามาด่ามึงว่ามึงพูดเรื่องอะไรตองก็ไม่ใช่มึง
ลายเอ็มตองนี่คือเรื่องนึงแล้วที่บอกว่าเป็นกูซึ่งจริงๆอ่ะชื่ออาร์ตเหมือนกันลายเอ็มตองนี่คือเป็นผลงานของเรา
ผลงานของเรา
เรา
ไอ้สัตว์พูดเป็นซิงเกิลเลย
ไหนเล่าเรื่องลายเอ็มตองให้ฟังหน่อยเกิดอะไรขึ้น
ต้องให้อาร์ตเล่าดีกว่า
อ่าอ่า
คือวันนั้นก็ไปเล่นดนตรีที่แถวบางแสน แล้วก็ sound check เสร็จปุ๊บขึ้นรถตู้แล้ว แล้วก็กำลังจะกลับไปโรงแรม แล้วก็พอดีอ่ารถตู้ต้องขับเข้าไปให้โรงแรมมันจะอยู่เกือบสุดหาดเนี่ยพี่ ระหว่างทางเพื่อนโทรมาพอดีเพื่อนผมนี่แหละก็โทรเข้าโทรโทรหาอาร์ตโทรมาว่าอยู่ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โบมาพี่โบมาเอาพี่โบมาเว้ย
ไม่ลุกกันแบบนี้เลยแล้วไม่ไม่ได้กันนะไม่ความเหี้ย
มันไม่มีเออพิธีอื่น
ไม่ ความเหี้ยคืออะไรป่ะปกติถ้าเป็นรายการอื่นใช่ป่ะพี่โบมา
เขาแคบ
แคบ
แคบคือไม่ใช่แคบกูแคบมัน
ไอ้เหี้ยแม่งกว้างรอเลย
กำลังให้อัดเล่าเรื่องลาย
ตองลายตอง
ยังไงฮะยังไง
ระหว่าง sound check เสร็จปุ๊บก็นั่งรถตู้มาแล้วจะกลับโรงแรมเพื่อนโทรมาพอดี
เฮ้ยมึงอยู่ตรงไหนวะแบบจะพากินข้าวอะไรเงี้ยพี่
ตาเป็นอะไรตาเนี่ยตาตาเป็นอะไร
ไอ้เหี้ยการออกสัตว์
อ่าโอเคพอเจอห้างเจออะไรไงแล้วยังไงต่อนะ
ผมก็มองมันเป็นอะไรอะไรเงี้ย
ตาลอยไปหมดแล้วถามคนอื่นเลย ถามคนตาลอยทำไม
แต่มันก็มาเหมือนกันนะพี่แต่มันก็มาเหมือนกัน ไม่ได้นะก็ผมก็มองข้างขวาไงครับว่าแบบมันมันอยู่ใกล้ๆอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยมองไปก็เป็นเป็นแบบห้างห้างหนึ่งพี่ซึ่งผมอ่านภาษาอังกฤษปุ๊บกูอยู่ตรงนี้ว่าเพื่อนไลม์ตองไลม์ตองเพื่อนอีกคนอ่ะข้างหน้าผมว่าให้คนอื่นเล่าดีกว่า ผมว่าวันนี้ผมน่าจะเก่งตั้งแต่ต้นรายการแล้ว
ไม่เป็นไร พอเราบอกไลม์ตองปุ๊บคนข้างหน้าเขาทักว่าอะไร
ผมตะโกนเองพี่
อ่าเป็นคนทักว่าว่า
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยผีฝรั่งเศสเข้าสิงแล้ว
แล้วทองเหรอ
ไอ้มิซูบิชิตริตอนเนี่ย
คนนี้
ไม่ใช่ทั้งสองอาร์ตถูกไหม
อันนี้อันนี้คืออีแอนตัวนี้ตัวนี้ ไปเตะบอลสนามบอลพี่แท่งกูไออัดไออาร์ตยืนอยู่สามคนแล้วก็มองจักรยานเว้ยแล้วก็ยืนกันไออัดบอกพี่ไออาร์ตแม่งโง่ภาษาอังกฤษผมไม่เชื่อหรอกไอสัตว์จักรยานอ่านว่าอะไรวะจักรยานคือใจแอนแม่งยืนอยู่อย่างเงี้ย
เล็งอยู่เล็งอยู่
เกียนพี่เกียนเกียนพี่เกียน
ไม่ได้ออกจอจานเนี่ย
กูบอกเฮ้ย
เลยเหรอ
มึงแกล้งกูปะเนี่ย ขออีกทีนึงแม่งยืน สองพยางค์วะพี่สองพยางค์อีแอนพี่อีแอนพี่ โอ้โห
ไม่
สิบนาที
ไม่มีคำว่าใจแอนอยู่ในหัวเลยเหรอ
ไม่มีโยเกิร์ตยังอ่านยังเฮิร์ตเลย
ถ้าเป็นเรื่องเพลงเลยว่ะ
เอ็มมันดีว่ะเอ้ย
อ่ะโอเค
สุดยอด
จริงเราไม่ได้เห็น Yes'Sirdays ออกซิงเกิลมานานมากเลยใช่ไหม
ก็
พักใหญ่แล้วเหมือนกันนะ
พักใหญ่เลยครับ
แต่สุดท้ายตอนนี้คือออกมาแล้วซิงเกิลชื่อว่า
จบไม่จริงครับ
จบไม่จริงเป็นเรื่องราวของใครในวงฮะ
เรื่องราวของใครดีครับ
ฮะ
มีไหม
บอกอย่าเล่นกูเยอะวันนะผมก็รักคิดด้วยนะในใจผมยังตอบช้ากว่า
ซิงเกิลนี้ใครเป็นคนเขียนฮะ
เพลงนี้ก็ทำงานกับไฮพี่น้องไฮครับ
อ๋อน้องไฮเป็นคนมาช่วยแต่งให้
ใช่ใช่ก็เป็น produce ให้เพลงนี้เราอยากได้แบบวิถีเมโลดี้ใหม่ๆอะพี่ให้มันแบบเปลี่ยนไปจาก Yes'Sirdays เดิมหน่อยนึงอยากได้อะไรที่มันปัจจุบันอะไรเงี้ย
เคมีใหม่ๆอะไรแบบนี้
อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอ้ยชอบเมโลดี้ไฮอะไร
นี่คือน้องไฮใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ยครับ
น้องไฮน้องไฮอยู่นี่
ไฮจริงตาหวานไฮจริง
เออแล้วแล้วแฟนๆว่าไงแฟน Yes'Sirdays เขารู้สึกไงบ้างเราเปลี่ยนแนวไปขนาดนี้
มีใครอยากตอบบ้างไหม
นี่อ่ะนี่อ่ะให้
ได้ไปโชว์แล้วเป็นไงได้ไปโชว์แล้วเป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้โชว์เลยยังไม่ได้โชว์เลย
นี่มีคนถามว่ายังอยู่สังกัด จี เอ็ม เอ็ม กัมมาอยู่ใช่ไหม
นี่
โอเคนี่เดี๋ยวไปไปอะไรหัวเราะอะไรกันอีกแล้วเนี่ย
ผมยังไม่หัวเราะเลยพี่ผมกั้นอยู่เนี่ย
อย่าไปกั้นปล่อยสบายสบายสบายดีกว่า
งั้นมันน็อกงั้นมันน็อก
ใช่
ถ้าเริ่มคอแห้งอะไรบอกได้
แต่ไม่กล้ายกแก้ว เพราะอะไรรู้ว่ากลัวลม
อ่ะงั้นเดี๋ยวกล้องเข้าแคบพี่โบก่อนเลยเออ
โอเค
ให้อากินน้ำหน่อยอากินน้ำ
มาที่ผมก่อนมาที่ผมก่อน
เออกล้องเข้าแคบพี่โบอ่ะเอาเร็ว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  เออ
ไอสัตว์ซดเป็นน้ำซุปเลยเหี้ย
มันดีขึ้นแล้วพี่
topic ของเราวันนี้จบไม่จริงจบแบบไหนนี่คือเจ็บที่สุดเคยมีเหตุการณ์ที่แบบจบแล้วเจ็บที่สุดไหม
อืม
ของเรา ไม่มีเลย ไม่มีว่ะโอ้ข้อทีไม่มีว่ะโอ้ข้อที
โอเคเข้าเลยเข้าเลยไปช่วงต่อไปเลย
มีคนบอกว่าเต็มถัง
หมีเมาส์มอยมีข่าวเดียว
ข่าวอะไรฮะ
และข่าวนี้อยากให้พี่โบอ่าน
ให้อาร์ตอ่านให้อาร์ตอ่าน
ไหนไหนไหน
ยินดีกับชาวไทยหัวใจจะไม่กล้าด้วย
ทำไมครับเกิดอะไรขึ้น
ภาษาไทยไม่ค่อยได้อ่านคำนี้อะไรวะจะไม้หรืออะไรจะไม้หรืออะไรกัน ที่วันนี้
ครับผม
กัญชาปลดล็อกเรียบร้อยแล้ว ปลดวันนี้พี่ให้ชาวไทยได้ยิ้มกันได้ตลอดทั้งวัน
โอเคก็คือกัญชาปลดล็อกเรียบร้อย
ครับแต่ที่ขึ้นตอนนี้นี่คือมะละกอนะฮะ
ครับ มาระวังหน่อยคือไม่ใช่ว่าเต็มที่กันอะ
ถ้าเราทำงานแล้วก็เบาๆนิดนึง
ใช่ มีอะไรจะบอกทุกคนไหมมีอะไรจะเตือนหรืออะไร
ให้อาร์ตตัวแทนวงไหมอาร์ต
ผมบอก
เตือนน้องๆหน่อยเตือนน้องๆหน่อยว่า
ขอแห้ง
จิบแล้ว
ขอแห้ง
ขอแห้ง
เติมก่อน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 รอได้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 
คอมเมนต์นี้มาแล้วอาร์ตไม่ต้องเตือนน้องหรอกพี่เตือนตัวเองดีกว่าไม่ต้องเตือนน้องหรอกพี่เตือนตัวเองดีกว่า
ว่า สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่ออะไรคะ
ชื่อขนมค่ะ
ขนมขนมอายุเท่าไหร่
สามสิบหกค่ะ
สามสิบหกใกล้ใกล้ใกล้ๆกันเลยขนมทำงานอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เป็น event organizer ค่ะ
สวัสดีครับพี่หนม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ สวัสดีสวัสดีนะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราครับ
ก็คือว่าชอบโดนล้อว่าแบบจอแบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบให้ไปทำนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเออทำไมถ้าเกิดเราไม่มีหน้าอกผู้ชายจะไม่สนใจอย่างนี้หรออะไรแบบนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่พวกแซวเขาแซวช่วงแบบมปลายอะไรอย่างงี้เนาะช่วงเรียนอ่ะจบมาแล้วยังมีคนแซวอีก
ไม่หนมโดนตอนนี้แหละค่ะตอนนี้เลยปัจจุบันนี้เลย
ที่แซวคือผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายเนาะ
ใจถึงกันเนาะ
หรือว่าสนิทกันหรือเปล่าคือต้องสนิทจริงๆถึงกล้าแซวป่ะเพราะไม่งั้นพี่ก็ไม่กล้าแซวคนไม่รู้จัก
คือบางทีก็สนิทแต่ว่าบางทีเราโดนเยอะมันก็
มันก็ไม่โอเคเนาะ
มันก็แอบเก็บไปคิดใช่
เคยเคยว่าหรือว่าด่าเขาบ้างไหม
ไม่เคยค่ะ
ที่หนูทำอยู่ตอนนี้หนูด่าเขาเต็มๆแล้วนะครับที่หนูโทรเข้ามาเนี่ยตอนนี้หนูด่าเขาเต็มๆเลย
ใช่แค่ไม่ได้ด่าเขาต่อหน้าเลยใช่ใช่อยากจะบอกอะไรกับขนมไหมถ้าแบบเขาโดนแซวเยอะๆอย่างเงี้ย
ผมว่าก็อย่าไปแคร์แบบคำพูดคนอื่นมากอะไรอย่างเงี้ยฮะผมว่าผมว่าภูมิใจความเป็นตัวเราดีกว่าฮะผมว่าที่เราเป็นอยู่อะไรครับผม
ตอบหล่อ
ผมมากๆคนอื่นจะลำบากนะครับ
ขอโทษจริงๆเราควรเริ่มจากข้างหลังก่อน
อ่ะพี่ตูนจบยังเมื่อกี้คือรู้สึกว่ารู้สึกว่าไงนะ
ผมว่าถ้าถ้าเรามั่นใจในรูปร่างของเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็ดูมีผมว่าดูมีเสน่ห์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับเรามั่นใจจากตัวเราเอง
จริงความมั่นใจมันจะทำให้ดูดีออกมาเอง
ใช่ครับ
จริงๆแล้วพี่อาร์ตอะครับพี่อาร์ต
ผมว่าถ้าเกิดคนเรามันมั่นใจอ่ะมันมาจากข้างในอ่ะมันก็มันมีเสน่ห์ออกมาอยู่แล้ว
แล้วมันไม่ต้องแคร์ใครด้วยไง
ใช่ครับ
แต่เข้าใจนะคือมั่นใจขนาดไหนแต่ว่าโดนแซวเรื่อยๆอ่ะบางทีมันแบบแซวไม่หยุดมันก็น่ารำคาญเหมือนกันไง
ตอนนี้คือเรา
ใช่ค่ะมันโดนแซวเรื่อยๆจนเรารู้สึกว่าแบบความมั่นใจมันหายไป
พอใจ
พี่อาร์ตพี่อาร์ตว่าไง
ก็อันนี้ผมว่าก็เหมือนทุกคนแหละครับแต่สุดท้ายผมว่าฝากทุกคนดีกว่าที่แบบต้องไปแซวคนอื่นเลยคือเราอาจจะไม่ได้คิดอะไรครับแต่พอแบบมันไปโดนปะทะกับอีกคนหนึ่งถ้าเป็นไปได้ลองลองคิดก่อนพูดนิดนึง
อืมนี่เตือนแบบพวกที่ชอบแซวคนอื่น
ใช่ใช่ใช่
เราเคยคุยกับเขาตรงๆไหมว่าพี่หนูไม่ชอบว่ะอะไรเงี้ย
ไม่เคยค่ะไม่เคย
ผมว่าอันเนี้ยน่าจะช่วยได้ว่าเฮ้ยพี่หนูไม่ชอบนะ
แต่การจะเดินไปคุยจริงๆบางทีมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะ
พูดได้พูดเลย
พูดตรงๆไปเลย
ถ้ามันไม่โอเคถึงขั้น
เพราะถ้าสนิทกันกล้าแซวเราก็ต้องสนิทกับเขากล้าพูดได้
ใช่แล้วเป็นเรื่องอะไรที่ต้องมานั่งอมพนำไว้อะพอมาฟังคำจากเขาเรามานั่งเศร้าเองอะแม่งไม่ใช่แล้วอะก็ต้องพูดกับเขาได้
เนาะถ้าไม่ไหวจริงก็ควรพูดแหละ
เอาไงพี่ต่อสายให้เลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเป็นพี่หนุ่มกรรชัยใช่ไหม
ใจเย็นใจเย็น
โอ้
ยุคสมัยนี้แล้ว
ใช่
ทักอย่างอื่นกันดีกว่าครับเฮ้ยพี่ทำไมโตดูรวยขึ้นนะ
เรื่องธรรมดาเนาะเรื่องธรรมดาเนาะอะไรอย่างเงี้ยคุยอย่างนี้ดีกว่า
คุยแง่บวกไป
ใช่
แล้วแล้วขนมมีแฟนหรือยัง
ไม่มีค่ะ
อ่า
โอ้ไม่งั้นให้แฟนไปต่อยเลยดีกว่าเนอะ
เปิดวาร์ปเลยดีกว่า
เปิดวาร์ปหน่อย
โอเค เค เอ็น ชยาจุด A อู้น่ารักเลยนะ
โอ้โหสายหวาน
ว่าคนแซวเขาชอบพี่เขาหรือเปล่าพี่
อ่ะเอ้ยเป็นไปได้นะ
ใช่เออไม่แน่นะ
แต่ว่าหาวิธีเข้าหา
ไม่รู้จะเข้ายังไง คือดีมากนะเออลูกฟิตเนส
ฟิตเนส โอ้โหคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมตะกุกตะกักทำไมตะกุกตะกัก
น่ารักน่ารัก
ใช่น่ารักแล้ว
สวัสดีวัยรุ่น
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ทักทาย Yes'Sir Days หน่อยวัยรุ่น
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
ไม่จะเพิ่มจากเมื่อกี้เลยแต่คุณดูนะลักษณะการยิ้มตาแล้วก็ปากคล้ายๆเหมือนกันนะคล้ายๆเหมือนกันนะคล้ายๆเหมือนกันนะเดี๋ยวดิ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อฝ้ายครับ
ฝ้ายฝ้ายอายุเท่าไหร่
ยี่สิบแปดครับปีนี้
ยี่สิบแปดแล้วทำงานอะไรอยู่ครับ
พนักงานบริการครับ
พนักงานบริการแล้วตอนนี้เต็มไหม
ไม่เต็มครับยังไม่เติมครับ
นี่ไวอันนี้มีเรื่องอะไรยังไงบอกเล่าให้ฟังหน่อย
มันคือผมคบกับคนคนหนึ่งอยู่ประมาณสักพักหนึ่งเคยรู้จักกันแบบเหมือนเพื่อนกันอะไรประมาณนี้ครับเริ่มมีแบบความสัมพันธ์แบบมีอะไรกันไปสักพักหนึ่งแล้วทีนี้เหมือนแบบ
Three days later.
อืมมันเจ็บตรงนี้นะพอออกไปเหมือนคนไม่รู้จักกันน่ะเนาะ
อ่า
อืม
ก็เหมือนแบบเป็นแค่เพื่อนกันอะไรแค่ทักทาย say hi อะไรแค่นั้นนะครับ
เอฟ ดับเบิลยู บี แปลว่าอะไรพี่โบ
Friend with บอง Friend with บองบอง ครับผมเราจะเยอะไปด้วยกันครับผม
อ่ะทีนี้ฝ้ายโทรมาอยากให้พวกเราช่วยเรื่องอะไร
มันรู้สึกอึดอัดใจมากกว่าครับพี่เหมือนแบบเราเล่าให้ใครฟังไม่ได้เลยครับพี่เขาก็ไม่อยากให้ใครรู้เลยไม่มีใครรู้เลย
แต่มาเล่าตรงนี้รู้ทั้งประเทศแล้วนะ
ใช่ครับ
อ๋อในความหมายคือณตอนนี้ก็ยังเป็นสถานะแบบนี้อยู่
ใช่ครับ
ถ้าเป็นมุมผมเลยว่า
ตัวพี่อาจเอง
เราอาจจะต้องแบบลองคุยกับเขาตรงๆอีกทีนึงอ่ะแล้วเราก็ต้องตั้งจากความรู้สึกตัวเองเราอาจจะ limit อีกได้ว่าแบบสักอีกสามเดือนหกเดือนถ้าเขาไม่ตกลงเราอาจจะไปหาคนอื่นดีกว่าไหมเพราะไม่งั้นถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยมันก็ต้องอยู่กับเรื่องแบบเนี้ยไปอีกยาว
เขาก็ไม่เปิดใจสักที
ใช่ครับลองมี limit กับตัวเองว่าจะเดินอีก
เท่านี้พอ
เพราะเท่านี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วลองหาคนใหม่หรือถ้าวันหนึ่งมันจะกลับมาเดี๋ยวมันกลับมาเองแหละครับประมาณนั้นประมาณนั้น
เออก็ก็ก็น่าสนใจนะ
พี่อาร์ตอ่ะพี่อาร์ต
ไม่จริงๆกูว่าเรื่องเนี้ยฝ้ายถ้ามึงเป็นอาร์ตนะ
อาร์ตไหนอาร์ตไหน
มึงต้องเอามึงต้องเอาไออาร์ต Yesterday อ่ะเป็นตัวอย่างเมื่อกี้เรื่องเล่ามาเศร้าขนาดนั้นมันนั่งยิ้มอยู่ เนี่ย
มองโลกแง่ดี
เป็นคนมองบวกมองบวกเป็นคนมองบวก
พี่อาร์ตล่ะ
อ้าวมันผมยังไม่ตอบนะผมยังไม่ตอบนะ
อันนี้ยังไม่ได้ตอบพี่อาร์ต
ก็เหมือนกันครับก็คืออยากให้แคร์ความรู้สึกตัวเองให้มากที่สุดผมว่าคือเวลาเราหลับหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่มีใครเศร้ากับเราเท่าตัวเราเองเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวมันเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เฟดตัวเองออกมาดีที่สุด
มีคนถามพี่อาร์ตตามองใครครับ
เบอร์มาแล้วพี่เบอร์มาแล้วพี่
มีหลายกล้องมองไม่ถูก
นี่ตอบตอบคำถามนี้ได้ก็บุญของผมแล้วรอดแล้ว
สุดท้ายกลับมาที่กฎข้อแรกที่เราตั้งกันไว้อะพายเอ้ยใครถลำก่อนก็ก็เจ็บก่อนแค่นั้นเอง
สุ
ใช่ครับ
เออลองลองกลับมาที่จุดเดิมดีกว่าโอเคมาเปิดวาร์ปหน่อย
อ่ะฝ้ายเปิดวาร์ปเปิดเราจะได้มีทางออกนะ
โอ้โหหน้ารูปสองเรียกมานะเรียกเลยเรียก
เรียกไลท์เหรอ
เรียกไลท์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 
ตรงหน้าตบเหมือนกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาให้ดูเหมือนผู้ชาย
ตบรางวัลตบรางวัล
แกล้งหน้าแกล้งอ่ะ
ครับครับ
ตบรางวัลให้เลยครับอุ้ยโอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเพชรพลอยค่ะ
เพชรพลอยอายุเท่าไหร่ครับเพชรพลอย
ยี่สิบแปดค่ะ
ทำงานอะไรครับ
ตอนนี้คือทำ marketing พี่แต่ว่าจริงๆหนูทำทุกอย่างเลยอะครีเอทีฟกราฟิกคือเป็นทุกอย่างอะ
อืมทำอะไรได้เราทำหมดขยันมาก
ใช่ค่ะ
ปัญหาของเราคืออะไรคะ
คือหนูว่าโสดมานานละโสดมาสักพักหนึ่งแล้วพี่แล้วเหมือนแบบว่าหนูเป็นคนที่แบบเวลาอยู่กับเพื่อนอะจะเป็นคนเฮฮาสนุกสนานมากเป็นคนที่แบบว่า entertain ท่านหนึ่งอะเต้นแบบว่าไม่คิดชีวิตเลยเต้นแบบนักสู้เต้นแบบ
เต้นแบบบ้าๆบอๆใช่ไหมไม่ได้มีไม่ได้มี
แต่ถ้าหนูอยู่คนเดียวอ่ะหนูจะเป็น part แบบว่าชอบไปไหนคนเดียวไปฟังเพลงดูหนังคนเดียวหนักหน่อยไปกินเบียร์คนเดียวหนักกว่านั้นอีกก็นอนโรงแรมคนเดียวอย่างเงี้ยพี่
เที่ยวคนเดียวได้
ใช่หนูเป็นคนแบบนี้เที่ยวคนเดียวกินข้าวอะไรเงี้ย
ไปคนเดียวแฟนแฟนแฟนไม่ว่าเหรอ
หนูไม่มีแฟนเลยตอนนี้หนูโสด
อืมโอเค
แค่นี้แหละไม่มีอะไร
โอเคโอเค
แล้วมันแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อ
คือหนูก็สงสัยว่าทำไมผู้ชายถึงแบบไม่กล้าเข้าหาเพราะว่าหนูแบบ
ยังจะถามอีกเหรอลูกเอ้ยครับ เหวี่ยงขนาดนั้น
เขาเดินเข้าไปแล้วแต่ว่าหนูเตะตัดขาแล้วเขาล่วงไปก่อนหรือเปล่าจังหวะหนูว่า
คือหนูแบบเป็นอย่างนี้ตลอดแต่ก็งงว่าแบบเฮ้ยทำไมผู้ชายไม่เข้าหากูเลยวะคือแบบไอจีก็ไม่เคยมีใครมาขอไม่มีใครกล้ามาขอเลยนะพี่
โชว์ให้ดูหน่อยได้ไหมเอาเพลง
อยากเห็นเออ
อยากเห็นว่ามันขนาดไหนวะ
หนูต้องโชว์แบบนี้เลยเหรอพี่อยากมานัดเจอหนูอะไรอย่างงี้ไปเต้นไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่หมายถึงว่าพี่อยากรู้ว่า
เอาแล้ว
ใจเย็นๆ
นัดเจอแล้วนัดเจอแล้วอาร์ตยังไง
มันแบบมันเยอะมันแบบปับปับปับพี่พี่รู้ไหมหนูเคยไปแบบงานแต่งเพื่อนอะเราเพื่อนแบบให้ทิปหนูสามพันหนูเต้นอะ
บอกว่าพี่งานแต่งเพื่อนน่ะที่เจ้าสาวให้สามพันน่ะเขาบอกให้มึงหยุดหรือเปล่ามึงหยุดคิดไปเอง
พี่แบบตะกร้าเข้าไปขอไอจีไหม
ลองดู
ลองดูลองดู
ลองดู
ลองมาฟังความคิดเห็นดู
อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัว ตอนนี้มึงมึงอะไรของมึงอะตอนนี้มึงมึงอะไรของมึงอะ
เออใจเย็นใจเย็นกำลังประมวลคำถามอยู่ประมวลอยู่
เขาเต้นมึงก็มีความสุขเหรอ
ใช่อ่ะพี่อาร์ตว่าไงถ้าอย่างนี้จะเข้าไปจีบไหม
ผมจะไม่กล้าเข้าไปในแวบแรกที่เขาทำกิจกรรมอะไรเงี้ย
ช่วงเต้นหนักๆเราไม่กล้าละ
ใช่ครับแล้วก็เวลาเต้นหนักๆมากๆอ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูเขาตลอดเวลาเราก็อาจจะคิดว่าแบบว่าทำไมคนนี้แบบไม่หยุดเลยไม่พักเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะทำให้เราแบบไม่กล้าเข้าไปอะไรเงี้ย
ขอดูไอจีเธอหน่อย
นิดนึงนะไม่เปิดวาร์ปหน่อย
โคตรโบราณเลยโคตรโบราณเลยครับผมขอดูไอจีเธอหน่อย โบราณ
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เนี่ยชอบจังเลยโขดหินชอบจังเลยโขดหิน
เหลี่ยมมุมมันเยอะ เออเอาสายเที่ยวทะเล
โอ้โห
เฮ้ยแต่ว่าเพชรพลอยหุ่นดีมากเลยนะ
ใช่
โหเพชรพลอย ถ้าเต้นแล้วได้ทรงอย่างนี้นะออกกำลังไปเถอะเต้นไปเถอะ
สเตเดียมเบลอ สเตเดียม
คือเราก็เป็นสายเซ็กซี่เหมือนกันเนี่ยเพชรพลอยใครอยากจะเปลี่ยนคำตอบกันบ้างไหมฮะแล้วเรา อันเปลี่ยนนะ
ผมอยากเปลี่ยนคำตอบเธอเต้นแล้วเดี๋ยวเราเข้าเองเธอเต้นแล้วเดี๋ยวเราเข้าเอง เดี๋ยวเราเข้าเอง เธอเต้นแรงแค่ไหนเดี๋ยวเราเข้าเอง
เรา
ยอมเรายอมแล้วสู้ๆนะเพชรพลอยนะเต้นต่อไปนะคะอย่าหยุดนะ
หนูต้องเต้นทุกวันเลย
ดีดีดีแล้วก็ไอจีลงโซนๆนี้ไว้เยี่ยมเลยโอเคนะ บ๊ายบายนะเพชรพลอย
โซนนี้ไว้
ครับ
หรือไงหรือเราควรเปิดวาร์ปก่อนแล้วเราค่อยมาปรึกษากัน
เอาจริงนะมึงไม่คิดจะพูดเลยมึงไม่คิดจะพูดเลย
แขกรับเชิญแขกรับเชิญ
ฉันนั่งโซเดียมคอมอยู่ที่
ใช่ใช่แขกรับเชิญ
โอ้โห
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยไอ้พี่อ้วนน่าคุ้นมากเลยว่ะ
พี่อ้วนเคย
เบคอนใช่ป่ะ
ใช่ครับเบคอน
โอ้ยสวัสดีพี่อ้วนกูเคยดูเขาแข่งเขาเล่นเกมเก่งมาก
จริงมากคนนี้เหรอ
เขาเป็น pro player ไอ้เหี้ย
อาร์ โอ วี ใช่ไหม
เออ
พี่อ้วนเป็น pro player เลยเหรอ
ใช่ครับเคยเคยเป็นแชมป์โลก
เฮ้ย
เขาเล่นเก่งสัตว์
แชมป์โลกนี่คือเกมอะไรพี่
อาร์ วี ครับเป็นอดีตนานแล้วครับ
แล้วพี่มาเล่นเมืองผมทำเหี้ยอะไรพี่อยู่ อาร์ วี ดีแล้ว
เดี๋ยวเขามาดีแล้ว
ไอ้เหี้ยอยู่ตรงแชมป์โลก
เขามาพักผ่อนหย่อนใจมั่งครับบอสเอาข้ามแล้ว
ชื่อจริงๆคืออ้วนเลยหรือว่าอ้วนคือชื่อในเกม
ชื่อเชครับ
ชื่อเช
ใช่ครับแต่ในเกมชื่ออ้วน
character ในเกมเป็นยังไงบ้างครับพี่อ้วน
เป็นคนอัธยาศัยดีครับคุยกับทุกคนนะแล้วก็มีความเป็นโจรหน่อย
ๆ
ไม่หน่อยเหมือนกันนะเท่าที่สัมผัสมาเนี่ยเยอะเหมือนกันนะ
ห้าวอยู่เหมือนกัน
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
โอเคโอเคห้าวกันทุกแก๊งนี่เลย
หมั่นไส้พาโบไหมพี่พี่อ้วน
จะเล่นกูหลายที
ใช่ครับ
ไม่หมายถึงว่า โอ ซี อะพี่
มีคนถามว่าพี่อ้วนดูฮวงจุ้ยได้ไหมครับน่าจะเป็นหนึ่งครับผม
ก็เดี๋ยวอีกหน่อยคนเข้าไปในเมืองอาจารย์เป็นหนึ่ง
มีคนถามพี่ครับ บี เอ็น เค เป็นไงบ้างครับจ๊อบซัง
อ่ะช่องทางการ stream ของพี่อ้วนทองสุขครับ
อ่า stream ที่ค่ายม่วงครับทวิต
ตามช่องทางนี้เลยใช่ไหมเชอ
รี่ชารี เอ็กซ์ ดี
พี่เช stream กี่โมงอ่ะปกติ
ปกติจะเป็นช่วงบ่ายโมงถึงประมาณเที่ยงคืนครับถ้าแบบ stream
ก็เดี๋ยวไปติดตามพี่อ้วนได้ก็ประมาณช่วงบ่ายถึงประมาณเที่ยงคืนทุกวัน
บ่ายถึงบ่ายสามถึงเที่ยงคืน
มีอะไรแนะนำกันมาได้นะพี่อ้วนนะโอเคขอบคุณครับพี่อ้วนครับ
พี่เชขอบคุณนะพี่เช
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะมาช่วงท้ายครับเดี๋ยวให้ Yes'Sirdays ฝากซิงเกิลหน่อยที่พูดไปตอนแรกแล้วก็ไม่ได้พูดถึงนี่เลย
ครับผมก็ฝากเพลงจบไม่จริงครับแล้วก็มีการเพิ่ม sound ดนตรีใหม่ๆครับแต่โดยรวมๆเนี่ยครับก็ยังมีความหนักแน่นในความเป็น Yes'Sirdays ครับเนื้อหาก็ยังเจ็บๆอยู่เหมือนเดิม
เนื้อหาก็จะค่อนข้างตรงไปตรงมานะ
ใช่ครับใช่ครับ
ชอบไม่ชอบติชมเข้ามาได้
ได้เลยครับพูดคุยกันได้เลยครับ
เออเพจเพจของ Yes'Sirdays
ครับผม
Facebook ครับผม slash yesterday เลยครับผมแล้วก็ Instagram ก็ yesterday band นะครับผมแล้วก็จริงๆเรามีช่อง YouTube
ครับ
ที่แบบว่าเราทำเพลง cover ด้วยครับฝากไว้ด้วยครับ
ขอบคุณที่บอกเลยนะครับ
ขอบคุณ
Yes'Sirdays นะครับ
ขอบคุณ Yes'Sirdays นะครับขอบคุณครับ
ไปแล้วเจอกันจันทร์อังคารหน้าครับบ๊ายบายครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ